ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับงัวชุดใหม่จากนายนุฟาร์มนะครับผู้ใดหางัวทองงัวแม่ลูกราคาอ่าเกษตรกรนะครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้มามีให้พี่น้องนี่เด็ดๆคือเก่าเด้อครับเป็นคลิปประจำวัน อ่ามื้อนี้วัน วันพฤหัสที่สามสิบด้วยพี่น้องครับเอามาเลือกเอานะครับเนาะผู้ใดอยากได้งัวดำสีบักตาลนะครับตัวนี้เด็ดๆเลยเอาคลิปนี้จะอาจะมีอยู่หกเบอร์ด้วยพี่น้องครับเป็นงัวทองสี่สี่เบอร์แล้วก็งัวแม่ลูกอีกสองโคมเป็นลูกตัวแม่นะครับเนาะพิกัดอยู่ที่บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปทักทายกับนายนุครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสครับผมมื้อนี้มีมาฝากอยู่ หกเบอร์เนาะครับ
ครับผม
ครับผมช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกันครับ Facebook กับนายนุฟาร์มครับผม
ครับผมอ่ะ
สะดวกช่องทางใดก็ทักเข้ามาครับผม
สำหรับผู้เขามาเบิ่งฟาร์มเฮาไหมครับการส่งอยู่นี่
ก็ ปกติจะส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับแต่คลิปนี้สิจัดโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ โอ้โปรโมชั่น
โละเบิดคลิปเลย
โลหมดคลิปนะครับพี่น้อง
คือเปิดหน้าคอกให้พี่น้องเสียค่ารถเอา
โอ้
ครับผมให้รับเองหน้าคอกแต่ว่าถ้าถ้าให้ไปส่งนายนุไปส่งให้ได้คิดกิโลเมตรละสิบห้าบาทครับผม
คลิปนี้สิจัดโปรให้สิบอกหม่องขายเลยพี่น้อง
มองขายเลยมองเอาเลยมันครับ
ยุคยุคไก่ยุคไก่พี่น้องออกคันรถเอานะครับเอาเบอร์หนึ่งครับวันนี้
ครับผม นี่ครับ
เป็นงัวทองครับพอได้ครับ
ตัวนี้ท้องบามันแดงครับโค้มตัว
ตัวนี้คมตัวบามันแดงเด้อครับพี่น้องครับอ่ะก็ถือว่าเป็นงัวอ่าแดงนะครับโบดอยู่
ครับผม ครับประกันท้องสามเดือนครับผม
ใส่กับ ใส่กับประมาณใส่ร้อยสี่สิบด้วยพี่น้อง
อ่าใส่ร้อยสี่สิบบ่หน่อยครับ
ประกันท้องสามเดือนใส่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนาะลูกไหนครับ
ครับผม ลูกสองนี่แหละครับลูก
ลูกสองประกันท้องสามเดือนเอาตัวนี้ครับ
ครับผม เอาหมื่นเก้าครับ
เนี่ยหมื่นเก้าตัวบอกใหญ่ด้วยครับใส่ร้อยสี่สิบงัวท้องอ่าสามเดือนแล้ว
ครับผม
ครับบามันแดง
ครับ
อยู่นี่ตำนี้นี่หายห่วงนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ประกันตำนี้สากลแล้วก็อยู่นี่ประกันสั้นหนึ่งพร้อมนะครับพี่น้อง
ครับผมขาทกขาถอนหน้าด่างหางดอกลูกสวงสุดมดลูกออกครับผม
ครับ เอ้ย ขันเอาไปแล้วแต่มีปัญหาถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เกิดจากทางฟ้านี่เราขึ้นให้ครับพี่น้องไม่ยากเลยนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ตัวแยงอ้างนี่แหละเพื่อนจะเสือว่าง้อหมื่นเก้านี่ครับผมเอานี่แหละ
ครับผมราคา
อันอันนี้คือราคาง้อแท้ๆเลยนะครับหมื่นเก้ามองเอา
แท้ๆเลยครับบ่ได้มีแกะว่าหยังเลย
เออเพราะว่าค่าส่งค่ายังพี่น้องออกเอานะครับเนาะ
ออกเอาครับ
นี่แหละ งัวทองนะครับ ตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องครับนี่ เอางัวหูหูจึงเชื่องพี่น้องครับ อยากได้ตัวใดมาเอาอันนี้แค่เพียงตัวแรกนะครับเด้อ
ครับผม
เอาดูใกล้ๆเบิ่งใหญ่เบิ่งใหญ่กับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งได้หลายมุมใส่กันนะครับ นี่เด็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ อ่ะตัวแรกตัวสองข้างไหนครับ
ครับนี่ครับตัวบักตาลสุกนี่ครับ
นี่สีบักตาลสุกตัวนี้ใหญ่ดีเด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่หนาดูกหมู
ตัวนี้ร้อยสี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบสามสี่สิบห้านี่แหละ
สี่สิบห้าบวกลบได้อยู่ดอกพี่น้อง
ครับร้อยสี่สิบห้าบวกลบซะ
เออสี่สิบห้าบวกลบซะแต่ว่าสี่สิบสามก็สียอมโพดเนาะครับ
ครับผม
ต้นสูงใหญ่ครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้อง เอส เค ห้าเก้าสี่ครับหกเดือน
เอส อ่าท้องกับ เอส เค ห้าเก้าสี่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
หกเดือนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่ะลูกไหนครับนี่
ลูกสองครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียวครับตัวนี้
ลูก เออลูกที่สองนะครับพี่น้องอยู่ในท้องนี่ครับผมนี่เลือกเอาสีบักตาลแดงแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนังหนานะครับพี่น้อง
ครับหนังหนาครับ
ผู้ใดหางวดหนังหนาแล้วก็มักออกงวสีโทนดำๆนะครับตัวนี้เลยล่ะ
ครับ
เอา งวหางยาว อ่าลามดีครับเอา ตีสว่าใส่ร้อยสี่สิบห้าด้วยครับตัวบักใหญ่ตัวนี้ ร้อยสี่สิบห้าเอาตัวนี้นายนุบจัดไปที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับ
ตัวนี้สองหมื่นห้านี่มองเอาเลยเด้อพี่น้องครับบอกมองเอาสองหมื่นห้าได้ตัวใหญ่ครับโพดครับผม
ครับผม ครับ
เออนี่สองหมื่นห้าออกคารถเอา ใส่บักใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ใส่ร้อยสี่สิบห้าแต่แท้ล่ะพี่น้องเบิ้งอยู่นี่
แม่นครับมันเข่าใกล้ให้ไงนี่ครับงวดตัวนี้
นี่ แม่นมาเบิ้งไกลๆข้างใหญ่คักนะครับเนาะ
ครับใหญ่หนา
นี่ใหญ่ๆหนาๆอ่ะเบิ้งมุมสูงแล้วก็เบิ้งอ่ะเล็บนะครับพี่น้องครับนี่บ่มีปัญหา
ครับ กินเก่ง
โอ้หูหูเชื่องเชื่องกินเก่งพร้อมนะครับเด้ออ่ะเบิ้งมุมไกลๆบัดนี้
ครับ
ตัวใหญ่เลยล่ะครับผม นี่นะครับ จะเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้แค่เบอร์ที่สองนะครับพี่น้องมีหกเบอร์อยากได้แม่ลูกกับจังเบิ้งถ่ายคลิป
ครับผม ครับ
นะครับเออนี่ อ่ะใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะต่อไปสิบห้าเบิ้งใส่ร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้บ่
นี่แหละ
นี่ตัวนี้
แปดเดือนใกล้จะออกลูกแล้วนี่
ตัวนี้ใกล้สิออกลูกตัวนี้ใส่ร้อยห้าสิบกว่าด้วยครับเด้อ
ครับร้อยห้าสิบบวก
ห้าสิบกว่าตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแล้วก็ยาวพร้อม ตัวนี้ท้องแปดเดือนก็พอได้ครับ
กับช็อกโกแลตครับ
ท้องกับช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องครับ ใกล้สิออกเด้อพี่น้องตัวนี้
ไก่ออกแล้วครับเดี๋ยวง่วมันลงแล้วนะ
ครับลูกที่ไหนครับ
ลูกสองลูกสามเป็นนี่แหละครับ
ลูกสองลูกสามตัวนี้เปิดไว้ที่ไหนครับมองเอา
มองเอาสองหมื่นเก้าครับ
เอาไหมครับว่าเสียดอกเมนให้กระได
เอาสองหมื่นเก้า
ก็คือว่าเอาอีกจักสองพันเนี้ยน่ากระไดเปิดสามข่มกระไดที่นี่มองเอากระไดพี่น้อง
บ่แมนครับ แมนครับแต่ว่าเอาเท่านี้ครับ
เอา เอาเท่านี้ต
ครับ
ัวนี้ผู้ใดจะไปเลี้ยงหรือพี่คนอยากได้ไปต่อกระไดเด้อครับเด้อ
แมนครับ
คันเห็นแล้วตัวนี้ให้โทรให้โตตอนนี้หยุดคลิปไว้ก่อนครับพี่น้อง
ครับ
ทั้งสั้นไม่ได้แท้ๆท้องแปดเดือนแล้ว เอามันตัวใหญ่ดีเด้ผู้ใดเสือบางว่าหลักสองว่าท้องดิพี่น้อง
ครับ
ท้องแปดเดือนแล้วไหม เอาเสียให้เบิ่งดีๆตัวนั้นใส่ร้อยสี่สิบห้านะครับเบิ่งเอาเด้อตัวดำเนี่ยร้อยสี่สิบห้าเบิ่งตัวนี้เทียบเอานะครับเนาะ นี่แหละ อยากได้แบบใดนะครับเด้อหรือจะยกคลิปนี่ไปโหลดมีพิเศษแล้วที่ส่งฟรีให้ฮอดอุบลผุนกันเอาคลิปเนี่ยหมดนี่
<laughs> ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
สระบุรีกับส่งฟรีบ่นี่
<laughs> ไป
<laughs> นี่ นี่นะครับ
เดี๋ยวจะโทรมาคุยกันครับ
เออจะโทรมาคุยกันเด้อผู้ใดอยากยกพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละเอาเห็นมองเอามองถึงมันช่วยอยากให้ได้ท่านดอกสำหรับผู้ซื้องัวนะครับเนาะเออหรือผู้อยากจะเบิ่งไว้ก่อนอาทิตย์หน้าเดือนหน้าจังเมาก็ได้แล้วมีงัวขายตลอดล่ะ นี่บ่มีปานบ่มีด่างหรอกก็บ่มีตำหนิเลยเด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับยกดีโพดครับ
ยืนยกยืนดีพ่อแม่ตัวนี้ไหมหางยาวลากดินเลยล่ะ ผมเบิ่งผมไม่เสียมาสองหมื่นกว่าดิ เบิ่งเอาพี่น้องเอา เลือกเอาสามเบอร์แล้วครับผม
เบอร์ซี่ครับนี่บักไงกันนี่
เบอร์ที่สี่ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันนะครับอันนี้ใส่ร้อยห้าสิบเลยมั้งนี่บ่
เมียนครับร้อยห้าสิบเหมือนกัน
เบียด อันนี้ก็ใส่ร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้องแต่ว่า
ตัวนี้ท้องสามเดือนอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ตัวนี้ท้องอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าตัวนี้ต้องบอกไปเป็นก้อนที่สีแดงเข้ม
ครับ
โกมูในฝูงในคลิปนี้เลยแหละครับผม
ครับผม
เอออเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าสามเดือนเนาะ
ครับ
ตัวใส่ร้อยห้าสิบ อ่าลูกไหนครับนี่
ลูกสองลูกสามนี่แหละครับประมาณนี้
ลูกสองลูกสามช่วงนี้หลายๆคนก็อยากได้แต่ลูกอเมริกาที่พี่น้องครับช่วงนี้มาแลกให้ลูกงามตัวนี้เลยแดงดีพร้อมนะครับ
ครับ ครับมีนมติงนะครับอันสำหรับอ่าหาผู้ถือ
อ่าผู้ใดตีนะครับผู้ใดตีเรื่องนมนะครับตัวนี้มีนมติงซ้ำนิ้วก้อยอยู่ด้านซ้ายนะครับเนาะ
ทั้งสองขางเลยครับ
สองข้างบ่เอออ่าสองข้างละท่านพี่น้องตัวนี้นะโนว่าไปเท่าไหร่
ครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ตัวนี้แม่
แมน
มาเบิ่งตัวจริงเอาได้อพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะสองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับผู้ใดอยากจะเอาไปต่อก็ได้ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงทางดีครับพี่น้อง
แมนครับไปขายก็ได้กำไรครับ
นี่ เออนี่
เป็นแม่บอกก็ได้ราคานี่ให้พี่น้องเสียค่ารถเอากิโลสิบห้าบาท
เมียนโลสิบห้าบาทเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องผู้อยู่ใกล้ได้เปรียบครับผม
อยู่ใกล้ได้เปรียบเสียค่ารถหน่อย
แม่นครับ
นะครับเออนี่ นี่เด้อครับพี่น้องครับตัวใหญ่ครับอีหลีเด้อครับเด้ออ่ะ ตำนี้กับสีมีตะนมติงนะครับตัวนี้พี่น้อง
ครับ
นมติงก็ถือว่าเป็นตำนี้หรอกครับผม
แม่นครับเขาเจ้าเศร้าว่าล่ะล่ะดูนี่
ลูกมันออกอาจจะออกมางามๆนมซีสวยๆเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ อ่ะนี่นะครับอ่ะไปเบิ้งคักๆอีกด้านนี้ อ่ะเบอร์สี่งอทองมีสี่ตัวเด้อครับเด้อ
ครับผม
อยากอยากจะยกชุดไปได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวอ่าแม่ลูกเบอร์ต่อไปนะครับเนาะ
แม่ ครับนี่แม่ลูก
อ่ะแม่ลูกนี่ก็สิเป็นไอ้
เนี่ย มึงลูกก่อนพี่
พวกตัวนี้แม่ลูกเทพเลยนะพี่น้อง
อ่าลูกเทพแม่ก็บ่เท่าใดดอกแม่ก็ใส่ร้อยสามสิบนี่ละ
แม่ใส่ประมาณร้อยสามสิบ
อ่า
แต่ว่าให้ลูกนี่ เป็นลูกของบามันย่างเทพเลยล่ะครับ
ครับแต่ว่าจักลูกพ่อใดตัวนี้
ทั้งลูกพอได้บุพี่น้องแต่ว่างามอยู่
งามอยู่เนาะ
ลูกจะเดือนหรือพอสามเดือนไป
ประมาณสองสามเดือนนี่ละ
ประมาณสามเดือนนี่แหละพี่น้องเอาตีซะ
ครับ
นี่เกิดจากแม่อ้างนี่นะครับ
ครับ
นี่แม่มันอ้างดีตัวพี่น้องครับซื้อให้ลูกตันดีดึกดี อันนี้ใส่ร้อยสามสิบแม่กระท้องว่างมันบ่ครับนี่
ครับก็น่าจะว่างครับ
น่าจะว่างนะครับพี่น้องครับใส่ร้อยสามสิบลูกไหนครับ
ลูกสองลูกสามนี่ละตัวยืนอยู่น้ำนี่
ลูกสองหรือสามนี่แหละพี่น้องครับเอานี่แหละแม่อ่านี่แหละเบื้องหางเอาพวงหางยาวหลากดินขึ้นกันนะครับพี่น้อง
ว่างนี่ละ
นี่เด้ออยากได้ก็มาเอานะครับเนาะนี่
ครับ
เบื้องอ่าลูกเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบื้องเอาหางลูก นี่
เบิ่งเลี่ยมตัวลูกเพิ่นโลดพุ่น
นี่เป็นงัวบดทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวมันทุกที่ถามให้ครูนี่นะครับเด้อ นี่ ลูกตัวแม่เด้อครับนี่พี่น้อง
ครับ
นายหนูเปิดเท่าไหร่สิ
มองเอาสิบเก้าห้าร้อยครับ
ฮะ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
โหมันเป็นตังเงินแต่พี่น้องบัดนี้ นี่แม่ตะลูกก็เท่าไหร่ตัวนี้แม่ สิบเก้าหาร้อยพี่น้องครับลูกนี่ย่างงามนะครับเนาะคู่นี้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ ลูกตัวแม่ โอ้คลิปนี้พ่อเหมาเลยแหละเห็นบ่อย่างที่ผมบอกไปนะครับอันนี้ผมท่านหูราคาจากตัวนี้หูเพิ่งหูเมื่อกี้นี่แหละ อ่ะนี่ เรื่องเอาสิบเก้าห้าร้อย
ครับ
เอาต่อไปสิเด็ดครับพี่น้องครับวันนี้เป็น อ่าแม่ลูกหัวโล้นพร้อม
ครับ
เอาแบบรวดเร็วกระชับฉับไวผู้ใดโทรไว้ก็ได้ก้อนทันละ
ครับ
อันนี้เป็นแม่โล้นธรรมชาติลูกกันแล้วธรรมชาติ
อ่าล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกเป็นอันนี้เป็นลูกสติงเล่นะครับมีใบมีหลอด
อันนี้ลูกสติงเล่มีใบนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะลูกก็งามคือกันลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ ลูกก็ได้ประมาณเดือนนี่แหละ
ประมาณเดือนท่านนี่พอสองเดือนนะพี่น้อง
ครับ
อ่าลูกโล้นธรรมชาติเกิดจากแม่โล้นธรรมชาติคือกันนะครับเด้อตัวนี้นี่
ครับผม นี่ทรงลูกดี
อ่ะแม่ก็ใส่ร้อยสี่สิบ
ครับ สดๆเลยครับ ลูกแรก
แม่ใส่ร้อยสี่สิบบวกบวกที่สิบสามที่สิบสอง
ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ ลูกแรกสดๆคู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้ากับพ่อเอาคือกันพี่น้องครับนี่เห็นบ่แม่บักใหญ่บักหนาเลยนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
อ่างๆใหญ่ๆลูกแรกพร้อม เออเป็นโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งเอานะครับ สองหมื่นเก้าเอาพ่อเอาพ่อยกได้ล่ะใครอยากได้ว่าท้องก็เอานะครับอยากได้แม่ลูกก็เอานะครับ
ครับผม
จริงๆแต่เทียบละสองหมื่นกว่านี่พ่อเอาเลยล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับ
มันอยู่ในท้องมันก็สองหมื่นปลายสามหมื่นแล้วล่ะแม่นี่
แม่นแม่นครับ
บัดนี้ถ่ายออกมาโตแม่แล้วนะครับพี่น้อง
ตัวแม่แล้วเห็นตัวแล้ว
บ่ถึงสามหมื่นเนี่ยเอาคิดเบิ่งเอานะครับ เออ
ก็มันเอากลับขึ้นได้เนาะว่าวัวท้องว่าสันล้วนธรรมชาติว่า
เมียน ตัวนี้สามหมื่นกว่าเลยดิ
สาวแม่นครับสาวกลัวได้
พี่เสียบ่ เมียนถ้าพี่น้องซื้อว่าทองมาไปรุ่นให้ออกเป็นตัวผู้กันอีกอย่างหนึ่งที่พี่น้อง
แม่นครับ
คือเอาเนาะมันกับมวนมองนี่ละซื้อเรียกซื้องัวครับ
แม่นครับ
นี่ว่าน่าเสียว่าไอ้สองหมื่นเก้าบ่ถึงสามหมื่นไหมครับ อ่ะแม่แม่บักใหญ่หูดีลูกงามพร้อม
หูดีขนาด
มันมันตัวใหญ่ตัวอ่างนะพี่น้องเด้อเอามัก
ใหญ่อ้างดีครับ
มักแบบใดก็เอานะครับเนาะนี่ มักแบบใดก็เอานี่
อ่าหกเบอร์ครับ
หกเบอร์เอาให้เบิ่งเดี๋ยวสิแพนบ้องเบิ่งไกลๆอีกแค่
มาพี่มาพี่ลงมา
รอบนึง นะครับเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ ตัวแดงๆตัวคุณนะครับเอาเลือกเอา นี่เบิ่งมุมไกลครับพี่น้องบัดนี้ให้พิจารณาเอาที่ทวน เอาคู่นี่นี่คู่นี่นี่หมื่นเก้าห้าร้อย
ครับ
เออตัวนั้นก็สองหมื่นแปดห้าร้อยตัวแดงๆใหญ่ๆไหมพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้านี่บักใหญ่นี่
สองหมื่นเก้าตัวนี้
ตัวดำนี่สองหมื่นห้าตัวทองนี่ครับนั่น
ครับ
ตัวพุ่นกับหมื่นเก้าคุณแม่
หมื่นเก้าครับ
ให้สิไปเสือเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่ให้แค่นี้เนาะนายเนาะครับ
ครับครับผมครับ
ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ